หลายคนอาจจะคิดว่าปาเลสไตน์และจอร์แดนมีพรมแดนร่วมกัน แต่นั่นไม่เป็นความจริง นี่คือปาเลสไตน์และนี่คืออิสราเอล ปาเลสไตน์ถูกแบ่งออกเป็น2ส่วน นั่นคือเขตกาซาและเขตเวสต์แบงก์อาจจะดูเหมือนว่าเขตเวสต์แบงก์มีพรมแดนติดกับจอร์แดน แต่นี่คือความบิดเบือนภายใต้ข้อตกลงออสโลในปี 1993 และปี 1995 โดยเขตเวสต์แบงก์ถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วน นั่นคือพื้นที่ A พื้นที่ B และพื้นที่ C พื้นที่ A ครอบคลุมพื้นที่ 18% และอยู่ภายใต้การควบคุมโดยรัฐบาลปาเลสไตน์ พื้นที่ B คิดเป็น 22% ซึ่งรัฐบาลปาเลสไตน์มีอำนาจการบริหาร และอิสราเอลดูแลด้านความปลอดภัย ส่วนพื้นที่ C เป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุด โดยกินพื้นที่กว่า 60% อยู่ภายใต้การควบคุมของอิสราเอลทั้งหมด ในพื้นที่นี้ชาวปาเลสไตน์ไม่อนุญาตให้เดินทางอย่างอิสระ หากไม่ได้รับการอนุมัติจากอิสราเอล และสิ่งที่น่าสนใจคือ จอร์แดนมีพรมแดนติดกับเวสต์แบงก์แต่การเชื่อมต่อนั้นถูกจำกัด และมีการดูแลอย่างเข้มงวด ในความเป็นจริงแล้ว มีเพียงพื้นที่เดียวเท่านั้น ที่เป็นสะพานข้ามระหว่างสองประเทศ นั่นคือสะพานคิงฮุสเซนทางเหนือ สะพานนี้ทำหน้าที่เป็นจุดผ่านแดนหลักสำหรับชาวปาเลสไตน์ที่เดินทางไปจอร์แดน แต่ชาวปาเลสไตน์ไม่สามารถข้ามไปได้ หากไม่ได้รับอนุญาตจากอิสราเอล